ในปี หนึ่งแปดเก้าเจ็ด นะครับ มันก็ได้มีชายผู้สิ้นหวังคนหนึ่ง ได้หยิบเอาปืนเนี่ยมากดปุ่มชัตดาวน์สองสุดอของเขานะครับ ก่อนที่เขาเนี่ยจะหันบ้องตะกั่วดุ้นนั้นมายังตนเอง แล้วก็กดปุ่มชัตดาวน์ตนเองไปเลยครับ โดยที่ถ้าหากชายคนนั้นเนี่ยเขาได้ทนอยู่ต่อไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะ เขาก็อาจจะกลายเป็นคนที่มีตังมาใช้อย่างเยอะที่สุดในโลกคนหนึ่งแล้วก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า ในเวลาต่อมาเนี่ยหนึ่งในสายเลือดของเขานะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้ให้กำเนิดห้างสรรพสินค้าขายเฟอร์นิเจอร์อันดับหนึ่งของโลกที่มีนามว่า IKEA นั่นเอง เวลาเพื่อนๆได้เดินเข้าไปยังห้าง IKEA กันเนี่ย เพื่อนๆเคยได้รับรู้ถึงความ dark dark อะไรที่มันอยู่เบื้องหลังของห้างอันนี้บ้างไหมครับ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยเราก็จะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องราวเหลือเชื่อเหนือธรรมชาตินิยาย เอส ซี พี อะไรที่มันอยู่ใน IKEA กันนะ หากแต่ว่าเราจะพูดถึงเรื่องจริงกันเลยกับหลักจิตวิทยาอันแปลกประหลาดที่ IKEA เนี่ยเขาได้สร้างขึ้นมาเพื่อจะยั่วให้เรานะครับ เขาไปโดนถลกขนหน้าแข้งในนั้นแบบไม่ได้ตั้งตัวครับ ซึ่งไอสิ่งที่แอดได้กล่าวมาเนี่ยแอดก็ไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะ หากแต่ว่าไอหลักการเหล่านี้นะครับ มันได้ถูกพิสูจน์มาแล้วจากการที่ IKEA เนี่ยเขาก็ได้เป็นห้างขายเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ปีหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้โกยเงินจากประชาชีไปประมาณกว่าสองล้านล้านบาทไทยกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนี่เนี่ยยังไม่รวมการที่เขาเนี่ยได้เป็นหนึ่งใน chain ร้านอาหารขนาดใหญ่ของโลกที่ก็ได้ล่อให้ลูกค้ามาติดอาหารอันดีเด็ดก็คือ Swedish Meatball ของเขานั่นเองนะฮะ ซึ่งไอหนึ่งในคนที่หลงไหลเนี่ยก็ไม่ใช่ใครครับไอคนเล่าเรื่องเองนี่แหละ นอกจากนั้นนะครับ มันก็ยังมีเรื่องราวต่างๆ ที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่นึกถึงในการมีอยู่ของ IKEA เลยนะครับ ว่าเขาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรกับพวกพรรคนาซี หรือว่าพรรคของเยอรมันโหดๆที่มันได้เคยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ในสมัยสงครามโลก ที่เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันจะมีที่มาที่ไปกันยังไงเนี่ย เราก็มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ ที่แอดเนี่ยก็จะขอเปิดเรื่องด้วยการเท้าความกลับไปถึงบรรพบุรุษของอาเฮีย ingvar kamprad หรือว่าบิดาของ IKEA นิดนึงแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีความเชื่อมโยงมาสู่ความโป่งๆที่ได้เกิดขึ้นใน IKEA นี่แหละ ก็คือย้อนกลับไปตั้งแต่ในยุคของอากงเฮียอิงวานะครับ ที่เอาจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวแกแต่ก่อนก็เป็นครอบครัวที่เคยมีฐานะอะไรมาก่อนเนี่ยแหละ หากแต่ว่าในตอนนั้นนะครับอากงเนี่ยก็ดันไปเจอกับความรักต่างชนชั้นเข้าครับ นั่นก็คืออาม่าของเฮียอิงวานั่นเอง ที่อาม่าแกเนี่ยก็เป็นหญิงซึ่งแบบต่ำสักที่พอแต่งงานเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ครอบครัวของอากงนะครับเกิดรับไม่ได้กันเลยทีเดียวทั้งอากงอาม่าเนี่ยก็เลยโดนเฉดออกมาจากตระกูลฮะแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านไร่กากๆเลี้ยงหมาสองตัวทำงานโดยการหาผลผลิตการเกษตรอะไรแบบนั้นน่ะ ซึ่ง ในเวลาต่อมานะครับก็เหมือนกับว่าชีวิตครอบครัวอากงเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นดีได้ดังฝันสักเท่าไหร่ครับคือทำฟาร์มอะไรไปก็หาเงินแทบจะไม่พอมาซื้อแม้กระทั่งแกลบมายังชีพนะครับหนำซ้ำจะไปกู้อะไรจากธนาคารเนี่ยอากงก็โดนปฏิเสธมาอีกเนื่องด้วยเหตุผลที่อากงเนี่ยเป็นคนที่จนแล้วก็กากครับนั่นแหละเมื่ออากงได้โดนตอกหน้าเข้าไปแบบนี้เนี่ยอากงก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยอากงก็เลยได้เดินกลับมาบ้านแล้วก็หยิบบ้องตะกั่วขึ้นมาอันหนึ่งครับจ่อไปที่สุด็อกสองตัวของอากงหลังจากนั้นก็แบงแบง ที่เมื่อจ่อสุนัขเสร็จแล้วเนี่ยอากงก็ได้หันเอาบ้องตะกั่วเหล่านั้นนะครับกลับมาที่ตนเองหลังจากนั้นก็กดปุ่มชัตดาวน์ตนเองไปเลยครับ ทิ้งให้อาม่าของเฮีย ingvar เนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบากลำเค็ญกับลูกๆของเขาที่เหลืออยู่เพียงแค่เท่านั้นนะครับ ก่อนที่ ในเวลาต่อมาฮะหนึ่งในลูกของอาม่าอากงนี่แหละก็จะได้ให้กำเนิดหลานที่มีชื่อว่าingvar kamprad หรือว่าบิดาแห่ง IKEA ผู้นี้เนี่ยขึ้นมานะครับซึ่งด้วยความที่เฮีย ingvar เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับหลานรักอาม่ามากนะตั้งแต่เด็กแต่เล็กมานะครับอาม่าเนี่ยก็เลยได้ดูแลเฮีย ingvar แล้วก็สอนอุดมการณ์ต่างๆให้กับเฮีย ingvar อยู่เสมอเลย หากแต่ว่าไอ้อุดมการณ์ที่อาม่าสอนเหล่านั้นเนี่ย มันจะเป็นอุดมการณ์ที่ไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่นะสิครับ เพราะเหมือนกับว่าแต่เดิมทีนะฮะทางครอบครัวของอาม่าเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นครอบครัวชาวสวีเดนไงหากแต่ว่าพวกเขานะครับก็เป็นชนชาติพันธุ์ชาวเยอรมันนะที่ก็ได้ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดนก่อนยุคสงครามโลกครั้งที่สองนั่นแหละที่พอสงครามโลกครั้งที่สองมันเริ่มเริ่มจะอุบัติขึ้นมานะครับมันก็ได้มีไอ้หน้าหนวดคนหนึ่งซึ่งนามว่าฮิตเลอร์น่ะเขาได้มาเผยแพร่อุดมการณ์ของพวกนาซีประมาณว่าเนี่ยพวกเยอรมันนาซีเนี่ยเป็นชนชาติเดียวที่เจ๋งแล้วก็เป็นชนชาติเดียวที่แกร่งที่สุดในโลกดังนั้นเองเราก็ต้องพยายามกำจัดชนชาติอื่นให้หมดหมดไปให้หมดซึ่ง มันก็เป็นอุดมการณ์ที่ป่วยจิตมากนะครับ หากแต่ว่าอาม่าของเฮีย ingvar เนี่ยก็เหมือนกับจะอินกับเรื่องราวเหล่านี้มากเลยครับที่ในเวลาต่อมาเนี่ยอาม่าก็เลยได้ถ่ายทอดอุดมการณ์อันหัวรุนแรงเหล่านี้เนี่ยให้กับเฮีย ingvar ของเราเนี่ยแบบเต็มที่เลยครับจนเมื่อทำให้เฮีย ingvar ได้โตเป็นวัยรุ่นนะครับเขาน่ะก็พยายามไปคบหากับพวกเพื่อนที่มีค่านิยมสังคมนาซีอะไรแบบนี้นี่แหละครับซึ่งแอดน่ะอยากจะให้คุณผู้ฟังได้จำประเด็นตรงนี้เอาไว้นะเพราะเดี๋ยวไอ้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันจะวกกลับมาเป็นประเด็นให้ IKEA เนี่ยได้ลำบากในภายหลังนะครับ นอกจากนั้นเองอีกหนึ่งในปัญหาที่เดี๋ยวมันจะเกี่ยวข้องกับร้านขายเฟอร์นิเจอร์ IKEA เลยเนี่ยก็คือเรื่องราวของการที่เฮีย ingvar ตัวเอกของเรานะครับ แกมีปัญหาเป็นโรค dyslexia หรือว่าโรคที่คนป่วยเนี่ยจะมีภาวะผิดปกติในทางด้านการอ่าน การเรียนรู้ทางภาษาหรือบางทีเนี่ยก็ไม่สามารถเขียนได้ด้วยซ้ำนะครับสำหรับเฮีย ingvar เนี่ยก็น่าจะเป็นปัญหาทางด้านตัวเลขมั้งครับแอดก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้จำตรงนี้เอาไว้ก่อนนะ แต่เอาเป็นว่าชีวิตของเฮีย ingvar ในวัยเด็กเนี่ยก็ดูเหมือนกับมันจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นโดยเสมอเลยนะครับคือว่ากันว่าเฮีย ingvar ของเราเนี่ยแกก็จะเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคือเขานะครับเป็นคนที่มีหัวทางด้านการค้าจอเซงลีอะไรตั้งแต่เด็กเลยอย่างเช่นว่าในสมัยประถมมัธยมเนี่ยเฮีย ingvar ของเรานะครับก็มักจะทำตัวเหมือนกับเป็น เอ็น พี ซี ประจำห้องเรียนนะครับที่มักจะนำไอเทมดีๆเด็ดๆไม่ว่าจะเป็นปากกา Limited Edition นาฬิกาข้อมือเข็มขัดหรือว่าของกระจุกกระจิกอะไรเนี่ยมาขายให้กับเพื่อนห้องของเขาอยู่เสมอครับคือขายกันเยอะจนกระทั่งอาเตี่ยของเฮีย ingvar นะครับได้ให้ฉายาแกว่าเถ้าแก่น้อยอะไรประมาณนั้นเลยแต่นอกจากนั้นยังไม่พอครับพอจบการศึกษามาเนี่ยอาเตี่ยของเฮีย ingvar นะครับก็ได้ของขวัญการจบการศึกษาเขาเนี่ยเป็นเงินทุนนิดหน่อยครับเพื่อไปเปิดบริษัทการค้าขายของเขาเองซึ่งเฮีย ingvar เนี่ยก็ได้นำเอาเงินเนี่ยมาเปิดเป็นบริษัทจริงๆภายใต้นามว่า IKEA ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเองนะครับซึ่งไอ้ที่มาของชื่อ IKEA นี้เนี่ยมันก็สุดแสนจะไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับ ก็คือไอ้อักษรตัวว่า I กับ K ที่มันอยู่ตรงต้นชื่อเนี่ยมันก็มาจาก ingvar kamprad หรือว่าชื่อของเฮียแกเองเนี่ยแหละครับส่วนตัว E กับตัว A ที่มันอยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็มาจากชื่อของสถานที่ตั้งฟาร์มของเฮียแกว่าอยู่บริเวณโซนไหนของสวีเดนอะไรนั่นแหละหรือเอาง่ายๆ IKEA นะมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณที่อยู่ในการส่งไปรษณีย์นะครับซึ่งนั่นก็เพราะว่าตอนแรกๆที่ห้าง IKEA ได้เปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นเพียงแค่บริษัททำการขายของแบบเล็กๆนะฮะที่ก็ยังไม่ใช่แบบห้างใหญ่ๆขายเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้นะ หากแต่เป็นกระต๊อบหลังเล็กๆที่มีขนาดไม่ถึงสี่เมตรคูณสี่เมตรด้วยซ้ำนะครับตั้งอยู่ในบ้านฟาร์มของเขานั่นเองซึ่งไอ้กระต๊อบหลังนี้เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ในการส่งใบโบชัวสินค้าออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโบชัวปากกาของกระจุกกระจิกอะไรเหมือนกับที่เขาได้ขายในห้องเรียนนั่นแหละ เอาไปให้พวกลูกค้าต่างๆได้สั่งของมานะครับที่พอได้รับออเดอร์มาเสร็จแล้วใช่ไหมเฮีย ingvar ของเราเนี่ยก็จะไปสั่งสินค้าต่างๆมาส่งไปตามไปรษณีย์นั่นเองคือเรียกได้ว่านี่มันอาจจะเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์ก่อนในยุคที่โลกเราจะออนไลน์อีกหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งมันก็นับว่าเป็นกลยุทธ์ในการขายของที่แบบไม่ได้แย่มากเลยนะหากแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเหมือนกับที่เราเห็นในปัจจุบันเหมือนกันเพราะว่าไอ้ร้านนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นแค่ร้านขายของเล็กๆอะไรอยู่ใช่ไหม หากแต่ว่าจุดเปลี่ยนนะครับมันก็มาถึงเมื่อหลังจากโลกของเราเนี่ยได้ผ่านสิ่งที่เรียกว่าสงครามโลกครั้งที่สองมานั่นเองครับเพราะพอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีบ้านต่างๆหลากหลังได้ถูกทำลายใช่ไหมแล้วประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็จำเป็นต้องสร้างบ้านแล้วพอสร้างบ้านเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องมีอะไรล่ะครับก็ต้องมีเฟอร์นิเจอร์เช่นเดียวกันนะที่สวีเดนเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเลยก็คือมีความต้องการเฟอร์นิเจอร์อยู่เยอะขึ้นมาเลยแล้วนั่นแหละครับเมื่อความต้องการมันเยอะขนาดนี้มีเหรอครับที่เฮียอิงวาผู้มีหัวการค้าของเราเนี่ย แกจะปล่อยโอกาสนี้ให้ผ่านไปนั่นแหละครับเฮียอิงวาเนี่ยก็ได้ไปไล่กว้านซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆจากผู้ผลิตในท้องถิ่นเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปขายส่งต่อๆต่อๆกันให้กับลูกค้าเหมือนกับที่เฮียแกเนี่ยได้ขายพวกปากกาหรือว่าอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆเลยซึ่งนั่นน่ะมันก็ได้รับผลการตอบรับดีด้วยนะครับคือมีการสั่งซื้อเข้ามาจากลูกค้าหลากหลายแบบจนกระทั่งเฮียอิงวาเนี่ยแทบปวดหัวกันเลยครับเพราะจำได้ไหมในตอนแรกที่แอดบอกว่าเฮียอิงวาแกเนี่ย ก็เป็นคนที่มีโรคดิสเล็กเซียหรือว่าเป็นคนที่มีโรคความบกพร่องในการอ่านการเขียนนะครับมันก็เลยทำให้เฮียอิงวาเนี่ยแกไม่สามารถจดจำรหัสสินค้าอะไรที่มันเป็นตัวเลขคือแบบแกทำแล้วยากมากปวดหัวเลยนั่นเองแหละเฮียแกก็เลยได้คิดวิธีแปลกๆขึ้นมาครับ ก็คือแทนที่จะใส่รหัสให้กับสินค้าเนี่ยเฮียแกก็ได้ตั้งชื่อให้ตัวสินค้าน่ะมันเป็นชื่ออะไรที่เฮียแกจำได้นั่นเองที่อันนี้ไม่รู้มีใครจะเคยสงสัยบ้างหรือเปล่าว่าทำไมทำไมเวลาเราจะเดินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ IKEA ทีไรนะมันก็จะเป็นชื่อแบบ อ่านแต่ละตัวนี้ช่างยากลำบากเสียเหลือเกินนะครับคือบางตัวเนี่ยต่อให้เราพยายามจะอ่านมั่วๆเนี่ยยังอ่านไม่ถูกเลยนะครับซึ่งนั่นแหละมันก็มาจากเหตุผลของเฮียอิงวาแกเนี่ยแหละครับที่แกอ่านรหัสอะไรไม่ได้ใช่ไหมแกก็เลยได้ตั้งชื่อให้กับเฟอร์นิเจอร์แล้วด้วยความที่แกเป็นคนสวีเดนไงไอ้ภาษาที่แกตั้งชื่อนะมันก็เลยเป็นภาษาแบบพิลึกพิลั่นอะไรแบบนี้แหละครับ หากแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการตั้งขึ้นมาแบบมั่วๆนะคือเฮียแกเนี่ยจะมีการแบ่งหมวดหมู่ประเภทของตามระบบของชื่อต่างๆอย่างเช่นว่าถ้าเฮียแกจะตั้งชื่อสินค้าที่เกี่ยวกับเด็กเนี่ยผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะครับก็จะมีชื่อจากพวกสิงสาราสัตว์อะไรเอ่ยหรือว่าถ้าเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับห้องน้ำเนี่ยชื่อของผลิตภัณฑ์ต่างๆก็จะถูกนำมาจากแถบน้ำในสแกนดิเนเวียนนี่แหละไม่ว่าจะเป็นทั้งแม่น้ำเอ่ยทะเลสาบอะไรเอ่ยหรือถ้าจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับห้องนั่งเล่นนะครับสินค้าเหล่านั้นเนี่ย ก็จะถูกตั้งชื่อให้เป็นชื่อของพวกบุรุษเพศในแถบสแกนดิเนเวียนนะครับซึ่งพอหลังจากที่เฮียแกได้ตั้งชื่อแบบนี้เสร็จใช่ไหมมันก็ทำให้เฮียอิงวาของเราเนี่ย สามารถจัดหมวดหมู่สินค้าของเขาได้แบบเป็นระเบียบแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าได้อย่างเป็นระบบเลยนะครับหากแต่ว่าไอ้ที่ปวดหัวเนี่ยมันก็คือลูกค้าต่างชาติอย่างเราเนี่ยแหละที่แบบบางตัวนี่แอดสะกดยังสะกดไม่ถูกเลยนะครับผม ซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อธุรกิจ IKEA มันเริ่มขยับขยายขายเซ็งลีได้ห่อๆขึ้นนะครับผม เฮียอิงวาของเราเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไอเดียจากธุรกิจเล็กๆที่เขาทำกันในครอบครัวมาเป็นธุรกิจที่มีบริษัทเปิดรับพนักงานได้มากขึ้นแล้วนะครับ โดยเฮียอิงวาเนี่ยก็คงคอนเซปต์ว่าถึงแม้เขาจะรับพนักงานมามากเท่าใดก็ตามนะเฮียอิงวานะครับก็จะพยายามทำให้บริษัทของเขาเนี่ยเหมือนกับการทำงานแบบเป็นครอบครัวกันมากที่สุดนะครับที่ไอ้คำว่าบริษัทก็เหมือนกับครอบครัวถ้าหากมาพูดกันในทุกวันนี้เนี่ยเราเราก็คงจะขนลุกกันไม่ใช่น้อยใช่ไหมครับคือแบบเป็นครอบครัวนี่คือสั่งงานกันได้แบบไม่ต้องเกรงใจอะไรประมาณนั้นเลย แต่ถ้าว่าไอไอเดียเนี่ยสำหรับบริษัท IKEA ในตอนแรกเริ่มนะครับเฮียอิงวาแกเนี่ยก็ได้ดูแลพนักงานทุกคนเหมือนกับเป็นคนในบ้านจริงๆนะคือเฮียแกพอเข้าไปในบริษัทเนี่ย ก็จะมีการทักทายกับลูกน้องด้วยความยิ้มแย้มแล้วก็เข้าไปโอบกอดพนักงานราวกับว่ามันเป็นงานพบปะญาติสนิทอะไรในงานแซยิกเลยนะครับผม และในเวลาต่อมาเราก็จะได้มาพบกับปัญหาแรกๆของ IKEA นะครับก็คือเหมือนกับทุกที่บนโลกนี้ที่มีระบบทุนนิยมนี่แหละที่พอมีใครขายของอะไรซึ่งมันดูแบบขายได้ดีๆหน่อยนะครับมันก็จะมีคู่แข่งเข้ามาครับไม่เว้นแม้กระทั่ง IKEA เนี่ยแหละที่เฮียอิงวาของเราในตอนแรกนะครับด้วยความที่เขาก็ขายของเหมือนกับชาวบ้านเนี่ยไปรับของมาขายอะไรแบบเนี้ยคนอื่นก็ทำตามได้ใช่ไหมครับเฮียอิงวาเนี่ยก็เลยเริ่มคิดแล้วว่าแล้วเขาจะทำยังไงให้ตัวเขาเนี่ยได้โดดเด่นกว่าคู่แข่งครับ ซึ่งนั่นเองมันก็ได้นำให้เราเข้ามาสู่แผนการที่สองของเฮียอิงวานะครับก็คือการเปลี่ยนพื้นที่ขายของของเขาจากเป็นแค่ร้านไปรษณีย์กากๆคือรับของตามโบชัวมาแล้วก็กระจายของส่งไปลูกค้าเนี่ยกลายเป็นมามีหน้าร้านแทนครับเพื่อที่ว่าเฮียอิงวาเนี่ยจะไม่ต้องไปเสียตังค์ส่งให้กับพวกไปรษณีย์อะไรให้เขาได้ส่งของแต่ให้ลูกค้าเนี่ยมารับของที่ห้างเขาเองนะครับ ซึ่งไอการทำแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เฮียอิงวาสามารถลดราคาสินค้าของเขาให้มันได้ถูกลงอีกนะครับและอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ IKEA นะครับก็จะสังเกตได้ว่าถ้าหากใครไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ IKEA มาเนี่ยเฟอร์นิเจอร์นะครับมันก็จะไม่ได้มาแบบสำเร็จรูปเป็นดุ้นๆใช่ไหมฮะหากแต่ว่ามันจะมาเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบแยกชิ้นส่วนให้เราเนี่ยนำเอาไปประกอบเองที่บ้านนะครับซึ่งนี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งในแผนการอันชาญฉลาดของเฮียอิงวาบิดาแห่ง IKEA นะที่เขาว่ากันว่ามันได้ไอเดียมาจากวันหนึ่งฮะในตอนที่เฮียอิงวากับพรรคพวกของเฮียแกเนี่ยได้นำเฟอร์นิเจอร์นะครับมาถ่ายร่งถ่ายรูปอะไรกันเพื่อจะลงแคตตาล็อกครับเสร็จแล้วเนี่ยเฮียแกก็จะส่งเฟอร์นิเจอร์นั้นกลับไปหากแต่ว่าพอถึงคราจะขนส่งเฟอร์นิเจอร์ซึ่งก็เป็นตัวโต๊ะเนี่ยยัดลงไปในรถนะครับมันก็ยัดไม่เข้าไงเพราะแบบโต๊ะบางตัวมันก็ใหญ่กว่ารถอีกใช่ไหมครับดังนั้นเองเนี่ยเฮียอิงวาก็เลยได้เกิดไอเดียหนึ่งขึ้นมา ที่ในเวลาต่อมามันจะกลายเป็นเอกลักษณ์ของ IKEA เลยนะครับ ก็คือท่าน ingvar เนี่ยได้ทรงตรัสกับลูกน้องของเขานะครับว่าทำไมเจ้าไม่ถอดขาโต๊ะออกมาล่ะ มันจะได้ยัดลงไปในรถได้ง่ายๆไงล่ะ ที่พอถอดขาโต๊ะยัดลงไปในรถได้เท่านั้นแหละครับ เฮีย ingvar ก็เกิดปิ้งไอเดียขึ้นมาเลยว่าอ้าวถ้าหากมันถอดของออกแล้วขนส่งง่ายแบบเนี้ย แล้วทำไมเวลาเราขนส่งให้กับลูกค้าเนี่ยเราก็ไม่แยกของแบบเป็นชิ้นส่วนให้ลูกค้าเอาไปประกอบเองเลยล่ะ โดยผลดีอีกอย่างของกลยุทธ์นี้นะครับ มันก็คือจะทำให้เฮีย ingvar เนี่ยสามารถลดต้นทุนในการจะจ้างคนมาประกอบด้วยนะครับ คือแบบเขาก็ไม่ต้องไปเสียตังค์มาจ้างคนประกอบ มันก็ทำให้ราคาของเฟอร์นิเจอร์เขาเนี่ยได้ยิ่งถูกลงอีกใช่ไหมครับ นอกจากนั้นเองไอการที่ให้ลูกค้าไปประกอบเฟอร์นิเจอร์อะไรเองนะ ฝรั่งเนี่ยเขาก็ยังได้มีการทำวิจัยมาด้วยนะครับว่ามันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกมีความผูกพันหรือว่ารักกับสิ่งของชิ้นนั้นมากขึ้นนะครับผม เนื่องจากว่าเวลาคนประกอบของอะไรเองแล้วเนี่ยมันจะมีความภูมิใจแบบฮะของชิ้นนี้ข้าทำเองอะไรประมาณนั้นไง จนเหมือนมันก็เป็นประโยชน์ในแง่บวกอะไรอีกอย่างกับเฟอร์นิเจอร์ของ IKEA ไปอีกทีหนึ่งนะครับ หากแต่ว่าแอดก็ไม่แน่ใจนะว่าเอเรื่องความภูมิใจในการประกอบสิ่งของเองแบบนี้เนี่ยมันจะเอามาใช้กับวัฒนธรรมเอเชียหรือว่าวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างคนไทยเราได้หรือเปล่านะ ที่แบบเอาจริงๆ คนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่รักสบายมากนะครับ คือไม่ชอบออกแรงอะไรเลย หรือเรียกง่ายๆว่าถ้าขี้เกียจได้ก็ขี้เกียจว่างั้นเถอะครับ ที่ถ้าหากสั่งสินค้าอะไรมาส่งที่บ้านได้เนี่ย ถ้าสั่งมาแบบเป็นดุ้นนะครับเขาก็จะสั่งมาแบบเป็นดุ้นจะไม่ต้องเสียเวลามาประกอบ แล้วบางทีเนี่ยไม่ใช่แค่สั่งให้เอามาที่บ้านอย่างเดียวนะ ยังใช้คนที่ให้ขนของเนี่ยเอาของไปตั้งไว้ตรงจุดที่เขาเนี่ยอยากจะตั้งไว้ตรงส่วนนั้นของบ้านอีกด้วย นั่นแหละครับแฮชแท็กคนไทยเป็นคนรักสบายครับ แต่ถ้าว่าเอาเป็นว่ากับพวกฝรั่งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นไง คือฝรั่งเขาคงจะมีความภูมิใจอะไรแบบในการประกอบสิ่งของของตัวเองมากนะครับ ที่นั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ย IKEA นะครับก็สามารถครองใจลูกค้าได้อย่างมากมายครับ แล้วก็มีจุดเด่นในการแข่งขันกับคู่แข่งเขาคือขายเฟอร์นิเจอร์ได้ในราคาที่ถูกมากเลย แต่เอาเป็นว่าถึงไอ้กลยุทธ์การให้ลูกค้าไปต่อของเองมันจะใช้ไม่ได้กับคนไทยนะครับ แต่อีกหนึ่งกลยุทธ์ของ IKEA เนี่ยแอดเชื่อได้ว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยได้หลงกลแน่ครับ นั่นก็คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า IKEA Effect หรือว่าเขาวงกตนั่นเองล่ะ คือพอในเวลาต่อๆมาหลังจากที่เฮีย ingvar แกเนี่ยได้เริ่มขายเฟอร์นิเจอร์ IKEA ได้แบบเยอะแยะเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ เฮียแกเนี่ยก็เริ่มมีไอเดียที่จะเปิด IKEA Store ขึ้นมาเป็นสาขาใหญ่ๆครับ ที่มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันทั่วโลกเลย คืออันนี้ถ้าหากใครได้ลองไปเดินในห้าง IKEA เนี่ยเราก็จะสามารถรับรู้ได้ใช่ไหมครับว่า ไอ้ห้าง IKEA เนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกับห้างที่มีทางเดินทางเดียวที่เราแทบจะซอกแซกไปไหนไม่ได้นะครับแล้วก็มีทางออกอยู่ทางเดียวเช่นกัน คือแบบถ้าอยู่ๆรู้สึกปวดฉี่หรืออยากจะหยุดพักออกไปเดินข้างนอกก่อนเนี่ยเราก็ต้องจำเป็นจะต้องเดินกลับไปที่ทางเข้าหรือไม่ก็เดินออกไปที่ทางออกเลยนะครับซึ่งนี่แหละมันก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ IKEA นะครับเขาจะทำให้ลูกค้าน่ะได้เห็นสินค้าทั้งหมดของ IKEA ที่วางอยู่ครับ ที่มันก็มีการวิจัยว่าถ้าหากลูกค้าได้เห็นอะไรเยอะๆแบบนี้เนี่ยลูกค้าก็จะรู้สึกกระตุ้นกระตุ้นแล้วก็เพิ่มโอกาสในการที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะหยิบจับซื้อสิ่งของเหล่านั้นได้มากขึ้นนะฮะ นอกจากนั้นเองถ้าหากใครลองไปสังเกตดูลึกๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าไอ้ร้าน IKEA นะครับมันจะเริ่มต้นมาด้วยการเป็นโชว์รูมสินค้าคือมีเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะตั้งโชว์เราไว้ก่อนมันเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นอะไรเลยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถหยิบสินค้าหนักๆมาในตอนนั้นได้ครับหากแต่ว่าเขาจะมีกระดาษกับดินสอให้เราได้จดโค้ดของสินค้าเฟอร์นิเจอร์อะไรที่เราอยากได้ก่อนนะครับก่อนที่จะตามมาด้วยในโซนที่สองครับซึ่งก็เป็นโซนของ เครื่องประดับในบ้านที่จะมีราคาถูกลงแต่ว่าเราเนี่ยสามารถหยิบติดไม้ติดมือไปได้นะครับซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้แหละมันก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ของ IKEA นะครับก็คือเขาจะตั้งเฟอร์นิเจอร์แพงๆเอาไว้ก่อนตรงทางเข้าให้เรารู้สึกมันโอ้ยของแพงจังแต่พอเดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นของชิ้นเล็กที่มันราคาถูกลงใช่ไหมฮะลูกค้าก็จะรู้สึกเหมือนอุ้ยดีจังเลยได้ของลดราคาอะไรแบบนี้ก็จะคว้าซื้อไปนะครับ ก่อนที่ตรง IKEA เนี่ยมันจะไปลงยังโซนสุดท้ายก็คือโซนที่เหมือนกับโกดังเก็บของนะครับหรือว่าตรงโซนที่เราจะต้องเอาไอ้กระดาษโน้ตที่เราได้จดว่าอยากจะได้สินค้าอะไรเนี่ยไปหยิบสินค้าที่มันตั้งอยู่เองตามส่วนต่างๆของโกดังนะครับกลับไปจ่ายตังค์ครับซึ่งไอ้ความฉลาดของระบบแบบนี้ก็คือ IKEA เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปจ้างพนักงานขนของมาเยอะๆใช่ไหมให้ลูกค้านี่แหละเป็นเบ้ตัวเองครับอยากได้ชิ้นไหนก็ไปหยิบเอาเองสิหลังจากนั้นก็ไปจ่ายตังค์เอาเองนะครับนั่นแหละฮะมันก็เลยได้ทำให้ IKEA เนี่ยได้ลดต้นทุนในการจะจ้างลูกค้าอะไรมาอีกคือเห็นไหมว่าทุกอย่างใน IKEA เนี่ยมันได้มีการวางแผนอะไรไว้เสร็จสรรพหมดแล้วแต่แค่เท่านั้นยังไม่พอครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย IKEA นะครับเขาก็จะพยายามออกแบบให้เราได้รู้สึกเหมือนกับต้องมนต์สะกดแล้วก็พยายามจะต้องอยู่ใน IKEA เนี่ยตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับนั่นก็คือในช่วงแรกๆที่เฮียอิงวาของเราได้มีการเปิดห้าง IKEA Store ขึ้นมาเนี่ยเฮียแกนะครับก็พบว่าไอ้ช่วงที่ลูกค้ามันหนาแน่นในห้าง IKEA เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงตอนเช้าๆฮะหลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มกลางวันเที่ยงๆหน่อยลูกค้าก็จะเบาบางลงครับและเฮียอิงวาก็แบบลูกค้าเขาหายไปไหนกันหมดนะ แกก็เลยไปเริ่มสังเกตดูนะครับแล้วก็เห็นว่าโอ้ที่ลูกค้าได้เบาบางลงเนี่ยไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ยลูกค้าเขาหิวลูกค้าเขาก็อยากจะออกไปกินข้าวใช่ไหมครับแต่ว่าเฮียอิงวาเนี่ยไม่อยากจะให้ลูกค้าออกไปไหนไงล่ะครับนั่นแหละเฮียอิงวาของเราก็เลยทำอะไรครับแกก็เลยแก้ปัญหานี้ด้วยการนำเอาร้านอาหารเนี่ยมาเปิดใน IKEA เสียเองเลยเพื่อที่ว่าลูกค้าของเขานะครับจะไม่ต้องออกไปไหนไง คือหิวใช่ไหมมานี่เรามี Swedish Meatball มาเสิร์ฟให้หรือก็ของกินต่างๆอะไรอีกมากมายมานำเสิร์ฟในราคาที่ค่อนข้างย่อมเยากันเลยทีเดียวนะครับ ที่พอลูกค้าเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็โอ๊ะติดใจนั่งกินของใน IKEA เสร็จแล้วก็ไปช้อปปิ้งเฟอร์นิเจอร์เขาต่อทำให้อิงวาเนี่ยได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับคือนอกจากจะขายเฟอร์นิเจอร์ได้เยอะขึ้นเนี่ยเฮียแกก็ยังได้ขายอาหารได้ด้วยนะครับผมว่าแต่ว่าถ้าแบบเรื่องที่แอดเล่ามามันดิบมันดีซะแบบนี้ตั้งแต่ต้นแล้วแบบไอ้ปัญหาของ IKEA ที่แอดบอกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันล่ะ ก็คือมันก็เป็นอย่างนี้ครับคือหลังจากที่เฮียอิงวาของเราได้ดำเนินกิจการ IKEA ไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย อยู่ๆนะครับมันก็ไม่รู้มีคู่แข่งหรือใครที่ไหนที่หมั่นไส้ IKEA มาจากไหนนะครับไปขุดคุยเบื้องหลังชีวิตของเฮียอิงวามาครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้บุคคลที่มันมีหน้าตายิ้มแย้มเข้าไปทักทายพนักงานทุกคนด้วยการกอดเหมือนครอบครัวแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วเขามีเบื้องหลังเป็นคนที่มีอุดมการณ์หัวรุนแรงอย่างพวกนาซีอะไรเนี่ยแหละที่แบบจำได้ไหมในตอนวัยรุ่นเนี่ยเฮียอิงวาเนี่ยแกก็ไปคบกับพวกเพื่อนนาซีอะไรอย่างนี้ซึ่งไอ้เรื่องนี้เองสำหรับชาวสยามเรานะครับเราอาจจะไม่ค่อยอินกับเรื่องนาซีอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ว่าสำหรับเรื่องโลกตะวันตกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่บอบบางสำหรับพวกเขามากนะครับเนื่องจากต้องให้เราคิดอย่างนี้ครับว่าไอ้พวกฝรั่งตะวันตกเนี่ยมันก็เพิ่งหยุดจบมาจากสงครามโลกที่เขาแบบโดนเอาอาม่าโกงพวกนั้นจับไปฆ่าไปแกงกันในพวกค่ายกักกันอะไรเลยนะครับที่นั่นแหละเขาก็ไม่อยากจะให้เรื่องราวแบบเนี้ยได้เกิดขึ้นอีกนะครับซึ่งพวกเขาก็มองว่าไอ้โตที่มันได้จุดประเด็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันก็คือความมีความคิดแบบนาซีอะไรอย่างนี้นี่เองดังนั้นเองพอใครในโลกฝรั่งมีความคิดเป็นนาซีอะไรขึ้นมาหน่อยนะโอ้โหก็จะโดนประณามกันแบบจมดินไปเลยกันทีเดียวนะฮะและนั่นแหละครับพอหลังจากที่ข่าวว่าเฮียอิงวาเนี่ยเคยเป็นคนที่มีหัวคิดอุดมการณ์นาซีอยู่นะครับภาพลักษณ์ของเฮียอิงวาเนี่ยมันก็ได้เสียไปจนกระทั่งลามปามไปยัง IKEA ที่เขาได้บริหารอยู่เลย แต่ก็เหมือนกับว่าในเวลาต่อมานะครับเฮียอิงวาของเราเนี่ยก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องราวนี้ได้ครับด้วยเหตุผลที่แบบตอนนั้นเองเขาก็ได้รับอุดมการณ์นี้มาจากอาม่าใช่ไหมซึ่งแบบเขาก็ยังเด็กมากเลยนะ บวกกับว่าในช่วงเวลาชีวิตที่ผ่านมาของเฮียอิงวานะครับมันก็เป็นประวัติที่ขาวสะอาดหมดเลยนะครับคือเอาจริงอยู่ล่ะถึงเขาจะชอบอุดมการณ์นาซีแต่เขาก็ไม่เคยมีวี่แววจะไปฆ่าจะไปแกล้งหรือเกลียดชังใครเลยนะครับดังนั้นเองมันก็เลยได้ทำให้ข่าวลือนี้เนี่ยเหมือนกับจะเริ่มจบลงไปเงียบๆครับจนกระทั่งมีคนมาขุดคุยขึ้นมาอีกแล้ว คือในปีหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับมันก็เริ่มมีคนมากล่าวอ้างนะครับว่าไอการที่ IKEA ได้ถูกตั้งขึ้นมาจนกระทั่งแบบร่ำรวยถึงปัจจุบันแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าเฮียอิงวาของเรานะครับได้มีสายสัมพันธ์อะไรกับพวกนาซีอย่างเงี้ยแล้วก็ไปยืมตังค์จากพวกนาซีมาเอาตังค์จากที่เขาได้ไปโกยจากชีวิตคนเนี่ยมาก่อเป็นห้าง IKEA แบบนี้นะครับซึ่งพอพูดเรื่องนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เฮียอิงวาของเรานะครับได้หัวร้อนขึ้นมาเลยครับแต่ทว่าไม่ใช่หัวร้อนว่าเขาโดนถูกกล่าวอ้างว่าเป็นนาซีแต่อย่างใดนะแต่หัวร้อนว่าเขากล่าวหาว่าเฮียอิงวาเนี่ยไปยืมตังค์คนอื่นมาโปะให้ธุรกิจตัวเองนะสิ ที่เฮียingvarของเรานะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นการโดนหยามศักดิ์ศรีมากเลยคือแบบมหาว่าข้าเนี่ยเป็นนาซีอะไรได้นะแต่มหาว่าข้าไม่มีปัญญาสร้างธุรกิจขึ้นมาจากตัวเองเนี่ยข้ารับไม่ได้และหลังจากนั้นเองนะครับ IKEA เนี่ยก็มักจะโดนโจมตีด้วยข้อหาเดิมๆว่าเขามีความสัมพันธ์อะไรกับนาซีจนกระทั่งเหมือนกับพักหลังๆเฮียingvarแกก็จะชินชากับเรื่องนี้ไปแล้วนะครับแกก็เลยได้ใช้ชีวิตอยู่ของแกเป็นเศรษฐีเฟอร์นิเจอร์ที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคนหนึ่งเนี่ยแหละจนกระทั่งเฮียแกนะครับได้เสียชีวิตไปในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ได้ทิ้งความยิ่งใหญ่ของเฮียแกให้โลกได้จดจำในฐานะห้าง IKEA ที่ก็ได้มีอยู่หลากหลายสาขาทั่วโลกนั่นเองว่าแต่ว่าเพื่อนๆพอจะบอกแอดได้หรือเปล่าว่าเมนูเด็ดๆใน IKEA ที่เพื่อนๆชอบกินเนี่ยมันคือเมนูอะไรทำไมแอดเห็นแต่กินอย่างนี้ล่ะเอาเป็นว่านั่นแหละครับถ้าหากใครมี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะบ๊ายบาย